เราเราบ่ทันได้เลยนะของชุดตัวเพิ่นนะครับของชุดตัวเพิ่น ก็เพิ่นอยากใหญ่เพิ่นอยากอยากเพิ่น
สาวลงมาใส่บาตรยามเช้าคักละบัดนี้ ใส่บาตรฝนตก ยามเช้า
เอามือกล้องค่ะ
มามาใส่นมหลายๆเลยมือกองเลย เพิ่มเพิ่มขาดนม
นมสดบ่นมสด
บ่บ่นมสด
จากเตาเมื่อใส่นมจากเตาเพื่อนบ่
บ่บ่บ่นมปอง ขอบใจขอบใจ ก็จะเป็นอาหารการกิน
ทาวะคียกมาสนิวาสุทาลุนันตังมุตัมพุเตกะ
เบิ่งได้เหยียบแก้ว เฮลโลกับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนวันนี้บ่าวแก้วจะลงใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตอนนี้ก็กำลังสิได้ลงไปเนาะติดตามชมกันเนาะทุกคนเนาะไปกันเลย นี่ท่านผู้ชมจะเป็นภาพบรรยากาศยามเช้าที่ชาวบ้านลงมาใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังล่างลงมา
กาสาวันทาเมภันเตโตมินังสัพพังสัพพังสัพพานิสปะอิติสังฆามิสัพพะ อาตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภาพบรรยากาศยามเช้าทุกคน บ้านกำลังล่างลงมาใส่บาตร
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ติสรณ
อะไรอะไรบ่ง่วงวะ
ปานาติ
บ่ง่วงนอนวะ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สามโมงเช้า สามโมงเช้า จัดหนักขนาดเนาะ
ปานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บรรยากาศยามเช้าทุกคน หลังจากที่เขาเจ้าลงใส่บาตร
มุสาวา
เก็บความบรรยากาศยามเช้าทุกคน
กลับไปกลับมาอยู่นะ
ชาวบ้านลงมาใส่บาตรยาน้ำเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
โอ้ยงานก็คนน้อยเดียวนั่นนะเมื่อคืนนี่นะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอิสุลาปะตะติสาธุสัพพุทธลา
อ๋อใส่บาตรวันนี้ให้ไปใส่ใส่ก่อนเนาะ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโย
มาใส่ตำหลัง
อัญชลิกรณิโยอนุตตรังพุทธเกตังโลกาสาติ สาสีลามาลังธัมมังอิทินาติสวามุนิโทตันเตสวาสุทาลุนันตังมุตตัมพุเตกะ วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิวินา
บรรยากาศชาวบ้านใส่บาตรเนาะทุกคนยามเช้า
สัพพิติโลกา สัพพิติพยาสัพพิติอันตราสัพพิติอุปทาวาสัพพิติทุกิมิตา สัพพิติอวมังคลานิวัจันตุ
ป้าในเพิ่นนี่เคยมีคนลงใส่ไหม
อนุวัฒโกธนวัฒโกพุทธิวัฒโกยตวัฒโกพลวัฒโกวัฒวัฒโกพุทธปทาน
เห็นว่ามีคนลงใส่
ทุกขโลกาพยาเวลาโสกาจตุอุปทวาสาสะพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
บาตรยามเช้าทุกคนชาวบ้านกำลังล่างลงมาใส่บาตรเลย
ลากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโส
ฝนสิตกแล้วนะบัดนี้เลย ใส่ก้อนแล้วผู้หญิงใส่ตำลัง
ตัวคนจะจบลงเลย คอยปอนคอยอย่างอธิษฐานแน่เด้อใส่บาตรกะเฮ็ด ระวังที่ใส่บาตรขึ้นไปก็อธิษฐานได้ได้ เอออธิษฐานแน่ ก่อนบาตรก็ได้ คุณอาคุณตายก็ให้ การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไก่เงินหมื่นยายขาดเงินแสนยายขาด
ฝนเริ่มสิตกแล้วทุกคนบัดนี้ อืมอันนี้แหละเต็นท์เมื่อคืนเลยเนาะ อ๋อทางนี้ แจกเนี่ย ข้าวจี้เนาะมีทั้งข้าวจี้ข้าวเปียกเลย นี่อะไร อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้บาแก้วก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะแต่ว่าบ่แห้งเนาะทุกคนเนาะ พระเจ้ายังผู้ชายใส่แล้วยังแต่ผู้หญิงเนาะคนก็บ่หลายปานใดนะทุกคน บรรยากาศยามเช้ามืดครึ้มเลยบัดนี้ ภาพบรรยากาศทุกคน สาวลงมาใส่บาตรยามเช้าทุกคน
ของจีนโดยเฉพาะ
ภาพบรรยากาศช่วงเช้าทุกคน ชาวบ้านกำลังล่างใส่บาตร ให้เย็น กันจะติดมาเละ เนี่ยบญาติก็ได้จะนำไปเนี่ย เอาฝนตกแล้วบัดนี้ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ว่าคักละบัดนี้ ใส่บาตรฝนตก ยามเช้า สาวบ้านกะวะลงมาใส่บาตร ลงมาใส่บาตรฝนตกซ้ำนี่ อันนี้ก็เขาเจ้าแจก แจกข้าวจี้ ไอ้เมื่อจะกินข้าวจี้
เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าฝนล้างบาปบ่
นี่นะ เมื่อคืนเฮ็ดบาปมื้อนี้ตอนเช้าล้างบาป มันติดเยอะๆเลยแม่บ่ พอมัดเข้าพอ ติดเนอะติดได้บ่เนี่ย ไป ปอฝนตกแล้วบ่เนี่ยไปติดได้เข้าไป มาฝนตกซับบาทนี่ คักเลย โอ้มาติดเจอเลยนะมาติดเจอเลย บ่ติดเลยเลยนี่เลย เมื่อคืนนี่คือบ่ตกวะ ไม่ตกตกตอนเช้าเนี่ยบ่เนี่ย เอา ไปพบผลบัดเนี่ย
อาลังอาจารย์น้ำโลสุปฏิยากระอัตสิเมตาตินาติตาติตาตามิเตตานังปัจจิยังปัตตาพุเทตตามโนสลา
อย่านะเอาออกละต่างเลย
เตโตวันนาวันนาปริเทวนาเตตานังตานาเทวติจันทินัง
แต่ยังไม่เคยเตียงเมียนะเนาะ
ตะโกตากีนาทีนาสัง
เจอมาติดเจออย่างก็ครับ
พลัง
อ๋อทุกคน
อายุกับผู้ใหญ่ที่สองร้อยปีเด้อ
ตอนนี้ก็ฝนเริ่มหยุดละ
เออสาธุ
ใส่บ้านยังหมดแล้ว
เจ้าศรัทธาผู้เพิ่นสร้าง กองถวายมาแจกจ่ายในงานบุญห่อข้าวประดับดินมื้อนี้เนาะและก็นางจะยังยังยอกเนาะ
ฝนหยุดแล้วตอนนี้ทุกคนเลย
ตัวยอตัวกอตัวกอโอ้โอ้
นี่ก็อยู่ห่มไม้ผ้าเนาะทุกคนเนาะ
เออ
ผ้าเลิกแล้วก็จะได้ขึ้นเนาะผ้าอันนี้แล้ว
เออมีข้าวจี้เนาะ จำนวนหลายก้อนเติบสี่ร้อยพุ่นละเออและขนมสองนมเต้ากระป๋อง
อะไร โอ้ยวันนี้ก็รอแล้ว
เออ ได้ชื่อเฮ็ดโดย
เฮ็ดบุญนึกเทื่อฝนตกห้ามครับ
เฮ็ดตามธรรมดาของห้องเพิ่นเฮ็ดตามธรรมดาธรรมเนียมธรรมดาเป็นของโรงทาน
ว่าคักคักคัก
ทานไปแล้วก็ไหลเข้ามาห้องเก้า ทานไปแล้วก็เข้ามาเนาะ ท่านใครมีปัจจัยก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อแม่เด้อ
ก็ปลาได้เรียบร้อยวะ เห็นกองบ่ปิ้นหน้ามาเลยเนาะปิ้นหน้ามาทางนี้เลยนี่ ชาวบ้านกำลังป้อนบาตรทุกคนนะ สถานที่ก็คับแคบในจักหน่อย เพราะว่าฝนตกตอนนี้ฝนก็เศร้าไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ
อันนี้นะของส่วนตัวเพิ่นได้ บางเรื่องว่าเราบ่ทันได้แล้วนะของส่วนตัวเพิ่นรับของส่วนตัวเพิ่น ก็เพิ่นอยากอยากเอาเพิ่นอยากหลังคนก็อยากอยากกินแล้วลูกเราเนาะอยากไปเล็กน้อยก็แจ้งได้เนาะปกติ เอาไปเลย เอออันนี้ของส่วนตัวเพิ่นก็จะมีให้เพิ่น ก็จะพอเพิ่น
เอามือกล้องค่ะ
มามาใส่นมหลายๆเลยมือกองเลย
เอ่อ
เพิ่มเพิ่มขาดนม
นมสดนมสด
บ่บ่นมสด
นมจากเตาเมื่อใส่นมจากเตาอยู่เฮือนบ่
บ่บ่บ่นมปอง
ใส่กระตุกเราขึ้นเทิง
ขอบใจขอบใจ อ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาหารการกินทางชาวบ้านได้มาทำมาย่อเนาะ มีครบนะทุกคนเนาะ ของอยู่ของกินนานาชนิดถือว่ามีครบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่
ว่าหาก่อนที่เขาเข้าเด็กๆยังไปนั่นทุกคน
เอาบรรยากาศ นี่ ทางลุมเขาเจ้าก็มีโรงทานอาหารเนาะมาแต่เมืองมหาไซพุ่นเนาะ ของ ลุงแก้วนวมเนาะเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่บ้านนี้ ชาวบ้านกำลังล้างตับแล้วเนาะทุกคนเนาะตอน อยู่ทางหลังบ่าวแก้วจะเป็นโรงทานอาหารเนาะ ของอยู่ของกินเนาะทุกคนเนาะ ข้าวจี้แล้วก็ข้าวเปียกเนาะ ที่มาแจกชาวบ้านลงมาเฮ็ดบุญมื้อนี้ โซนนี้จะเป็นข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะ ทางนี้จะแจกข้าวเปียกทางนั้นจะเป็นข้าวจี้แล้วก็น้ำ ทางด้านนี้จะเป็นข้าวเปียก โรงทานมาจากมหาไซเนาะ โรงทานแก้วนวมเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่บ้านนี่เนาะทุกคนเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่น ลงได้เหยียบแก้ว นี่กำลังแจกข้าวเปียกเนาะ เขาเจ้าลงมาเฮ็ดบุญ เอาท่านผู้ชม ซึ่งว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้อิ่มทางบุญอิ่มทางข้าวเปียกข้าวจี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีโรงทานมาจากมหาไซเนาะของทานแก้วนวมเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่บ้านนี้ซึ่งว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ไว้พบกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย